สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีหลังหวยออกครับทุกท่าน เมื่อวานก็ทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วนะครับ รางวัลที่หนึ่งได้แก่ เจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสาม สองตัวได้สามสองทุกท่านสอบผ่านกันไหมครับ มาทุกท่านมาดูแนวทางของอาจารย์ที่เข้านะครับไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดใหม่ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดซันเดย์นะครับ คำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้หกก็มานะครับเข้าหลักสิบ สองตัวของอาจารย์มีสามหกเข้าสองตัวบนตรงๆนะครับ สำหรับสามตัวของอาจารย์นั้นหลักร้อยผิดไปถูกทันอาจารย์ทำได้เลขหนึ่งนะครับ หวยออกห้าหกสาม งวดใหม่มาแล้วนะครับตามต่อได้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดมังกรเมลัยนะครับสูตรสองตัวสูตรนี้ของอาจารย์มีสามสองถูกท่าน สามสองก็ลงไปด้านล่างนะครับเข้าตรงตรง ต่อมาก็ชุดเต็มล่างของแอดโจนะครับแอดโจคำนวณได้สามสองตรงๆนะครับ งวดใหม่มาแล้วนะครับตามต่อได้ทุกท่านสำหรับ ล่างชุดเต็มของแอดโจ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดนาอ้วนนะครับแอดนาอ้วนก็มีสามหกทุกท่าน สามหกนี่มาเป็นตัวกลับนะครับ ถัดมาก็เป็นแนวทางของแอดให้ด้วยใจนะครับแนวทางของอาจารย์มีหกสามทุกท่าน หกสามเข้าตรงๆนะครับไปด้านบน หวยออกห้าหกสามสามสอง ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ปรีชาอาจารย์ปรีชานี่เข้าสองชุดเลยนะครับ มีสามสองแล้วก็มีสามหกทุกท่าน สำหรับข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์นี่ผิดไปแต้มเดียวนะครับอาจารย์คำนวณได้สามสี่หกนะครับหวยออก ห้าหกสาม ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดล่างของแอดหนาวน้ำค้างมีสองสามทุกท่านมาเป็นตัวกลับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดประกอบนะครับเลขเด่นสองตัวของอาจารย์ได้สองสามมาทั้งสองตัว ชุดสองตัวของอาจารย์เข้าอยู่นะครับสามสองตรงๆสามสองก็ไปด้านล่างนะครับ ถัดมาก็แนวทางของแอดลิขิตนะครับมีสามหกทุกท่านไปด้านบนนะครับเข้าตัวกลับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดดุยพรันก็เข้านะครับงวดนี้แอดดุยพรันมีสามสองทุกท่านลงไปด้านล่าง สำหรับชุดสามตัวของแอดดุยนั้น ผิดไปตัวเดียวนะครับคุณผู้ชม มีห้าสามสอง ห้าสามเก้า ประมาณนี้นะครับอีกชุดหนึ่งก็คือหกห้าเก้าทุกท่านใกล้เคียงอยู่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดมินอุ แอดมินอุนี่เข้าชุดสามตัวเลยนะครับแต่ว่าเป็นตัวกลับ เจ้าของข้อมูลทำได้หกสามห้าทุกท่าน ต่อมาก็แอดใต้ฟ้านะครับแอดใต้ฟ้าเลขเด่นคำนวณได้สามมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ สำหรับชุดสองตัว มีสามหกนะครับเข้าเป็นตัวกลับ งวดใหม่ก็มาแล้วนะครับอาจารย์ให้มาเร็ว ถัดมาก็จะเป็นทางล่างชุดเต็มของแอดกลมนะครับมีสามสอง ใบนี้แนวทางกระดาษขาวมีสามหกนะครับเข้าตัวกลับ ต่อมาก็แนวทางแอดมุกนะครับมีสองสาม ใบนี้แนวทางสรุปของ อ พี ก็มีสองสามนะครับมาเป็นตัวกลับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของไอพี่ควายคนโก้ แนวทางของพี่ควายสองตัวมีหกสาม สามตัวชุดเด่นของอาจารย์นั้นหลักร้อยผิดไปถูกทัน หลักร้อยของอาจารย์ได้แปดนะครับสองตัวก็ถูกอยู่นะครับหกสาม ต่อมาก็แอดพี่หมื่นนะครับมีสามหก ใบนี้แนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคชุดสองตัวนี้มาทั้ง สองชุดเลยนะครับมีหกสามแล้วก็มีสองสาม สำหรับชุดสามตัวของอาจารย์เข้าตรงๆนะครับตรงนี้ ห้าหกสามทุกท่านห้าหกสาม แนวทางของผีเสื้อเทวดานี้ เข้าสองใบนะครับ ต่อมาครับใบนี้แนวทางของแอดนาคิโนมีหกสามทุกท่าน ผีเสื้อเทวดาให้โชคใบนี้ก็มีหกสามนะครับเข้าสองใบ ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ที่เข้านะครับไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดใหม่ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ